Hello?
Peekaboo.
ทิ้งทิ้ง เอาบักอะไรบ้าง เอาบักจอดนี่ ดื้อชิบเป่งเลยมันน่ะ นั่นนั่น ดามรถแจก ดื้อ ถ้าไปเปิดประตูนะพ่อมาเหรอ ไหนเร็ว จอด เอา <laughs> อย่าทำแม่นะ ห้ามไว้เอาดิ มันขี้ดื้อนะ อันนี้นะ เร็วมาเข้ากระมังหน่อยเร็ว มาเข้ากระมังเร็ว จัดเข้ากระมังแล้วลูกเร็ว จะไปกดหัวพี่เขาแบบนั้นเลย จัดจัด เอาอะไรมากัดอีกเนาะนะ ตื่นสายวันนี้ไม่สบาย บ่าย 2แล้วเนี่ยยังไม่ได้ลงคลิปเลย นะเด็กๆดูสิเด็กๆทำอะไรวันนี้ ไม่สบายนอนยาว ทำไมกระมังมันพังแบบนั้นล่ะหงายท้องขึ้นแล้ว หงายกระมังขึ้นลูก โอ้ยมื้อนี้ก็อากาศหนาวคักหนาวเนี่ย แดดมามื้อเดียวมั้ง แล้วก็ฝนฝนแล้วก็หนาวอีกเลยเนี่ยหนาวคักหนาวแน่บ่ไหวแล้วเนี่ย มื้อนี้ก็มาขึ้น อากาศหนาวคัก มื้อนี้สิหนาวคักว่าซั่นเนี่ยมื้อคืน เอาผักแล่นออกแล่นเข้านี่เอ้าหมอนั่นแหม่หงายท้องปางงางแล้ว เกลียดคักแท้โลก เอ้าพูดนะ เอาปกติ จัด <laughs> สิมาเต้นใช่ไหมเนี่ย หลุดไปเขาในกระมังหมดเลยเร็ว จัด เข้ากระมังเร็ว หนาวหนาว ยังไม่ได้ปลูกผักยังไม่มีกิจกรรมอะไรทำเลย ไม่สบายนอนแต่อยู่ในบ้านนั่นแหละ ถ้าเกิดช่วงนี้ยังไม่ได้ไปหาใครก็ เดี๋ยวหายดีก็จะไปหาเหมือนเดิมเด้อ ทางใดเคยย่างก็สิไปคือเก่าหั่นละ นั่นพี่แจ๊กอะ แจก เสียงดัง เอ้ยมาหนาวคักหนาวแน่หนาวจับใจเลย เอ้ย ปลูกหยังก็บ่ได้นำเพิ่นเด้อทางนี้ หนาวคัก สิเบิดเดือนเมษาแล้วตัวนี้ ทุกปีบอกค่อยปลูกเดือนมิถุนาผักน่ะเนาะ พฤษภาเดือนหน้าก็สิเริ่มเพาะใส่ใต้บ้านแล้ว เพาะในบ้านก่อน เอาออกมาบ่ได้ กระรอกมันหลาย แล้วก็อากาศมันยังหนาวนำ มาไปหาพี่ไปลูกไปหาพี่แจ็คไปเร็ว ไปนั่งกับแจ็คนะลูกเด้อ